สวัสดีครับ จากช่องพรไพศาล ชาเนลเด้อวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกพามาชม นาเนาะเป็นนานี่เป็นนาปีนะพี่น้องนี่นาปีนารอรับฝนนี่ ฝนตกใส่มาแล้วก็เริ่มไถหว่านกันแล้วนี่หว่านไปแล้วนี่เขาก็เริ่มงามนี่ ฝั่งนู้นเขาก็ทำนาปังฝั่งนี้เขาก็ทำนาปี อันนี้ก็เขาก็เริ่มเขียวแล้ว ถูกฝนถูกอะไรก็เริ่มเขียวเดี๋ยวพาพี่น้องไปดูไปชมรอบๆบริเวณ นาโอ้หลายร้อยไร่เลยนี่กว้างยาวไปถึงนู่นหลายร้อยไร่เลยแหละ ตอนนี้เขาก็เอาน้ำปันเข้านาแล้วนี่ อันนี้เป็นนาปีเด้อตอนนี้ก็เริ่มทำนาปีกันแล้ว หลังจากทำนาปีก็จะทำนาปังเนาะจะมีนาปีก็นาปังทำปีหนึ่ง3 ครั้งบ้านผมเนี่ยเดี๋ยวพาไปดูรอบๆบริเวณโอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องยามเย็นๆแดดร่มลมตกนี่ สวยงามมากๆเลยบรรยากาศตอนเย็นๆ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ เนี่ยดูเขาโอ้ดูถูกลม ปลิวไสวสวยงามมากๆเดี๋ยวอีกสัก15 วัน15 วันหรือ45 วันผมจะพาพี่น้องมาดูอีกนี่ พามาดูตอนนี้ก่อนตอนนี้ก็ยังเขียวอ่อนๆน่ารักโอ้ยนี่เขายังงามเลยพี่น้องเนี่ยสวยงามมากๆเลยนี่ ต้นยังน้อยๆน่ารักถูกลมปลิวสวยงามมากๆเลย อีกหน่อยก็ฝนตกใส่มาก็จะงามครับ จะเริ่มงามเริ่มอะไรแล้วก็จะตั้งท้อง โอ้บริเวณนี้โอ้หลายร้อยไร่พี่น้อง หลายร้อยไร่มากๆเลยบริเวณเนี่ย สุดหูลูกตาเลยฝั่งนู้น โอ้ดูเขาก็เริ่มเขียวเลยถูกฝนฝนก็ตกมาแทบทุกวันเลย ช่วงนี้เขากำลังถูกฝนกำลังงามเลยเนี่ย เอาบรรยากาศโอ้อย่างดีเลยพี่น้อง ลมก็พัดอย่างเย็นเลยนี่โอ้เย็นจ้อยเลยนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆโอ้สวยงามมากๆเลยพี่น้องเนี่ย ดูสิ สวยงามมากๆเลยบริเวณ เขาเขียวงามมากๆเลยพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ครับก็พาพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตกโอ้เขาเขียวอย่างงามเลยพี่น้องเขียวเขียวงามมากๆเลยนี่ หน่อยเขาก็จะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเนาะแต่ข้าวช่วงนี้ก็ต้องใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องไม่ใส่ปุ๋ย <laughs> ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ได้ดอก ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อันนี้สงสัยจะต้องใส่ไปแล้วรอบนึงนี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมโอ้น้ำก็ ขังเต็มเลยนู่นฝนตกมาวางนี่ น้ำก็ขังข้าวก็เริ่มงามเริ่มเขียวแล้วนู่น โอ้กว้างมากๆเลย ที่ตรงนี้ก็โอ้หลายร้อยไร่เลยพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูฝั่งนู้น วันนี้ก็พามาดูรอบๆแถวๆนี้ก่อนเนาะ ตอนเย็นๆแดดร่มลมตกโอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องแบบ บรรยากาศอย่างดีเลย ร่มรื่นเย็นสบายลมพัดอย่างเย็นเลยดู ต้นเขาก็โอ้ดูต้นเขาพี่น้องดูน่ะ ถูกลมถูกอะไรนู่นน่ะ ดูบรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตกบรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง ลมพัดอย่างเย็นเลยผมก็นั่งโอ้อย่างเย็นเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็5 โมงกว่าเดี๋ยวก็ยังอากาศอย่างดีเลยพี่น้องแดดร่มลมตกตอนเนี้ย ข้าวก็เริ่มเขียวงามเลยพี่น้อง บรรยากาศอย่างดีเลย น้ำก็ไหลดังจอกๆๆๆๆน้ำไหล ตอนนี้เขาก็ปั่นน้ำเข้านาเนาะฝนตกด้วยอะไรด้วย น้ำฝนตกน้ำฝนด้วยผสมกัน บรรยากาศก็ยังดีเลยเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ย ข้าวก็เริ่มเขียวเริ่มงามกันเลยเนี่ยอีกสัก15 วันผมจะพาพี่น้องมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าจะงามขนาดไหนตอนนี้ก็โอ้เริ่มเขียวแล้วเนี่ยข้าวก็เริ่มเขียวเริ่มงามกันแล้วก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศรอบๆโอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องเนี่ย แดดร่มลมตกบรรยากาศสวยงามมากๆเลยยามเย็นๆนี่พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆฝั่งนู้นแต่วันหลังจะพาไปดูฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย วันนี้ก็พามาดูตรงนี้ก่อนเนาะ มาพาพี่น้องมาดูมาชมกันบรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้องลมพัด เย็นท้องฟ้าก็สวยงามบรรยากาศตอนเย็นๆก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศอย่างดีเลย ตอนนี้ก็5 โมงกว่าๆแล้วอากาศลมพัดอย่างเย็นเลยพี่น้องเย็นเย็นมากๆเลยนี่พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆฝั่งนู้นอีก ข่าวก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะอากาศก็ดีดีตอนเย็นๆเนี่ย อากาศร่มรื่นมากๆเลยนี่ ก็พาพี่น้องมาเดินชมบรรยากาศตอนเย็นๆเนาะอยู่ที่กลางนานี่ โอ้ตรงนี้ก็ประมาณโอ้หลายร้อยไร่พี่น้องนี่ บริเวณนี่ ที่เขาทำนานี่หลายร้อยไร่ แถวบ้านผมก็ทำนาปังกับนาปีเด้อพี่น้องทำนาปังกับนาปีสองอย่าง พอนาปีเสร็จก็ทำนาปังแต่บ้านผมก็จะมี น้ำสายน้ำชลประทานเนาะ เอามาจากลำตะคองนั่นแหละ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบริเวณรอบๆนี่โอ้บรรยากาศอย่างดีเลยพี่น้อง บรรยากาศร่มรื่นมากๆตอนเย็นๆแดดร่มลมตกเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศก็สวยงามมากๆเลยยามเย็นๆ แดดร่มลมตกก็พาพี่น้องมาดูมาชม ไร่ปลายนานะพี่น้องเนาะ ข้าวก็เขียวงาม บรรยากาศก็ยังดีเลยโอ้ดูอะ สวยงามมากๆเลย โอ้ดูกว้างหูลูกตาไปเลยนะพี่น้องดูเถอะ ข้าวทั้งนั้นเลยเนี่ยได้เห็นทั้งนู้นน่ะเดี๋ยววันหลังจะพาอ้อมไปฝั่งนู้น วันนี้ไม่ได้ไปดอกดูฝั่งนี้ก่อนเนาะก็พาพี่น้องมาดูมาชมกัน บรรยากาศตอนเย็นๆแดดร่มลมตกเนี่ย บรรยากาศกับเขาก็เขียวงามมากๆเลยเนี่ย ต้นเขาก็เขียวขจีเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ยามเย็นๆแดดร่มลมตก น้ำก็ไหลมาจากนู่นแหละชลประทาน ลำตะคองนู่น แล้วก็น้ำฝนผสมด้วยก็งามไปใหญ่เลยเด็กเขานี่ ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลย บรรยากาศก็ยังดีเลยเนี่ย เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อากาศก็ยังดีเลยพี่น้อง ครับก็พาเพื่อนๆพี่น้องมาชมบรรยากาศยามเย็นๆ มาดูนาตอนเย็นโอ้นาข้าวก็งามๆพี่น้อง งามมากๆเลยข้าวก็เริ่มเขียวเริ่มงามกันเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะตอนเย็นๆถูกฝนวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยโอ้ข้าวก็งามๆ ข้าวงามมากๆเลย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ ตอนเย็นๆแดดร่มลมตก โอ้ดูบรรยากาศตอนเย็นๆสวยงามมากๆเลยพี่น้อง ยามเย็นๆยามเย็นๆแดดร่มลมตก ดูบริเวณรอบๆเนี่ยพี่น้องสวยงามมากๆเลย อากาศตอนเย็นๆเนี่ย ฝน2-3วันที่แล้วก็ตกติดๆกันข้าวก็ถูกฝนถูกอะไรก็จะงามเนี่ยพี่น้องขนาดต้นไม้ก็เขียวเนี่ย ต้นไม้ก็เขียวชอุ่มเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ บรรยากาศยามเย็นๆแดดร่มลมตก ก็พามาชมนาตอนเย็นๆเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ สวยงามมากๆเลยบรรยากาศ โอ้นี่มีน้ำมีสะพานด้วยพี่น้องเนี่ย สะพานข้ามนานี่ บรรยากาศดีมากๆเลยก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ อากาศยังดีเลยพี่น้องร่มรื่นมากๆเลยเนี่ย ก็พาพี่น้องมาดูมาชมกันเนาะ คลิปนี้ขอจบเท่านี้ก่อนเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้อย่าลืมเด้อพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เนาะมีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องก็ได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะก็ขอขอบคุณมากๆขอบคุณพี่น้องที่เข้ามากดเลิฟกดไลค์ให้ก็ขอขอบคุณมากๆคลิปนี้ก็ สวัสดีครับบ๊ายบายเลิฟๆ